ทนายความก็แพ้คดีเขาเองทุกที นะตัวเองก็ยัง ไม่รอดเลย นะครับแล้วจะไปช่วยคนอื่นได้อย่างไร นะ เอาง่ายๆเลยตัวเองก็รอดเลยแล้วจะไปช่วยคนอื่นได้ยังไงแล้วแถม ยังทะเลาะกันเองอีกแล้วเอาเรื่องเงินเรื่องทองออกมาแฉกัน โอนเงินเข้าบัญชีเท่าไหร่เท่าไหร่ นะ ผมบอกให้เลยว่า สิ่งที่ผมอยากจะบอกครับว่า ถ้านักกฎหมายเนี่ยที่ดีเนี่ย เขาจะต้องทำการบ้านไม่ใช่ทำแค่ข้อเดียว2ข้อ3ข้อ ต้องรู้ว่าไอ้คนนี้เวลามันนำสืบมันจะสืบแนวไหนจะทำอย่างไรถามยังไงนะ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า ทุกคดีเนี่ย เวลามีสิ่งสำคัญ นะครับหลักฐานเนี่ยมันต้องรู้จริงต้องเจาะลึกจริง ไม่ใช่โกหกเก่งนะครับพูดเก่ง นะในศาลเนี่ยพูดเก่งโกหกเก่งเนี่ยไม่รอดครับ เพราะว่าทุกอย่างตายด้วยพยานหลักฐานตายด้วยนิติวิทยาศาสตร์นะ คุณจะโกหกยังไงก็ช่าง นะครับบางคนเนี่ยโกหกถึงขนาดที่ว่า คลิปเสียงตัวเองเนี่ยยังไม่รับรองเลยบอกว่ามีการตัดต่อนะแต่พอเวลาเอาไปฟ้องคนอื่นเนี่ยบอกว่าเป็นเสียงตัวเองเป็นชื่อตัวเองนะจำได้หมดแต่เวลาเบิกความในศาลเนี่ยบอกว่าไม่รับรองคลิปที่ตัวเองเอาไปฟ้องคนอื่นบอกว่าจำไม่ได้นะครับไม่รับรอง นะครับไม่รู้ว่าตัดต่อหรือไม่นะ ผมก็แปลกใจนะ นักกฎหมายพวกนี้เวลาขึ้นศาลเนี่ยโกหกตอแหลไปที่หนึ่งนะเวลาไปกล่าวหาคนอื่นเนี่ยบอกว่าเป็นของตัวเองทั้งหมดจำได้เลยวันที่เท่านั้นวันที่เท่านี้นะใครต่อใครนะแต่เวลาที่เบิกความในศาลบอกจำเสียงตัวเองไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่รับรองคลิปไม่รับรองภาพแม้กระทั่งภาพเนี่ยเป็นรูปตัวเองแท้ๆนะครับก็ยังบอกเลยว่าไม่รับรองเพราะว่าภาพไม่ชัดโอ้โห จนต้องเปิดวิดีโอให้ดูนะครับถึงจะยอมรับว่าเป็นภาพของตัวเอง คนเรามันคิดดูแล้วกันว่าหน้าด้านขนาดไหนนะแล้วก็โกหกขนาดไหน นะยังกล้าทำนะ ต่อหน้า <laughs> สาธารณะคิดดูแล้วกันว่า แล้วคนพวกนี้นะ มันจะไปรอดยังไงในเมื่อมันใช้วิธีการ ไม่ได้สู้กันด้วยฝีมือไม่ได้สู้กันด้วยพยานหลักฐานแต่สู้กันด้วยการโกหกตอแหลสู้กันได้ด้วยที่ว่า ใช้คำพูด นะในการข่มขู่ในการที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ในการที่ พูดเก่งอ่ะนะครับแต่จริงฝีมือไม่มีอ่ะเขาเรียกมีแต่ฝีตีนพวกเนี้ยนะวิ่งเก่งนะวิ่ง นะพวกนี้ชอบวิ่ง100 เมตรนะวิ่ง200 เมตรวิ่ง400 เมตรพวกเนี้ยวิ่งเก่งนะ ผมบอกให้ทราบนะว่าพวกนี้ จริงๆไม่มีฝีมืออะไรหรอกนะสุดท้ายเนี่ย นะครับคนที่ว่าจ้างก็ติดคุก เวลาติดคุกก็ นะครับนักกฎหมายที่รับจ้างทำคดีก็ไม่ได้ติดคุกด้วยเงินก็ได้แถมมึงได้หัวเราะในใจอีกว่าเสือกมาเล่นเมียกูก่อนนะ เมื่อเสือกมาเล่นเมียกูก่อนนะแล้วก็สมน้ำหน้าแล้วที่ติดคุกแล้วก็จะบอกคำว่าสุดท้ายพวกนี้มันจะบอกว่าผมทำดีที่สุดแล้วนะ ผมทำดีที่สุดแล้วผมทำเต็มที่แล้วนะ ผมอย่างที่บอกครับว่า จำเอาไว้นะครับคดีทุกคดีนะครับไม่ใช่เฉพาะคดี นะ คดีทุกคดีนะครับ ผู้ต้องหาเนี่ย เสียเปรียบนะ ศาลเนี่ยจะฟังพยานโจทก์ นะครับถ้าจะโจทก์ นะครับโกหกศาลเนี่ยนะแล้วก็จำเลยเนี่ยสามารถ นะชี้แจงได้ทุกประเด็นหักล้างได้ทุกประเด็นเนี่ย นะครับก็ มีข้อสงสัยอะไรศาลก็ยกฟ้องแล้วนะคดีอาญานะครับดังนั้นเนี่ย ถ้ายิ่งเราเป็นผู้มีส่วนได้เสีย ในคดีหมิ่นประมาทนะครับจำไว้นะครับคดีหมิ่นประมาทเนี่ยถ้าเรามีส่วนได้เสียเพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับสิ่งที่เราพูดถึงแม้จะเป็นความจริงนะครับเพื่อประโยชน์สาธารณะแล้วเรามีส่วนได้เสียไม่ผิดกฎหมายนะครับผมเรียนให้ทราบในคดีหมิ่นประมาทนะครับ ดังนั้นเนี่ย สิทธิ์ในการคุ้มครองในการที่เราออกมาพูดบางครั้งเนี่ย เพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับแล้วก็เรามีส่วนได้เสีย ปกป้องสิทธิ์ของตัวเองในการชี้แจงข้อเท็จจริงให้พี่น้องประชาชนทราบมีสิทธิ์ตรวจสอบนะครับและคนที่เป็นบุคคลสาธารณะที่มาฟ้องเราเนี่ยนะครับต้องเป็นคนที่เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมตรวจสอบได้โปร่งใสนะครับถ้าคนพวกนี้นะครับถูกออกหมายจับนะครับ แล้วมันจะเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมได้ไงในเมื่อตัวเองเป็นบุคคลสาธารณะนะครับตรวจสอบแล้วก็พบว่านะครับมีความเป็นโจรมีความเป็นคนโกง นะและพวกอย่างเงี้ย มันจะเป็น ผู้เสียหายได้อย่างไรนะก็ต้องเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะในข้อของกฎหมายนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนไปนะว่าดูต่อไปนะครับว่า คดีของนายชัยพลเนี่ยนะครับวันที่3พฤศจิกายนนะเป็นคดีที่เขาฟ้องผมมานะผมก็มั่นใจว่าศาลน่าจะมีนะครับคำพิพากษาที่เป็นคุณต่อผม นะแล้วก็วันที่23ก็เป็นวันนัดพร้อมนะครับ23พฤศจิกายนนะนัดพร้อม ทางเราก็เตรียมพยานหลักฐานไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ให้อัยการเป็นเจ้าภาพเราก็เสิร์ฟ นะครับ ของเราไว้เตรียมไว้แล้วนะครับที่จะ ทำคำร้องยื่น นะครับประกอบกับทางอัยการที่เป็นโจทก์ร่วมนะครับ แล้วก็วันที่25เนี่ย ก็เป็นของหลานจักรีนะ ที่จะต้องสืบคดีแพ่ง ที่วางเงินไว้แล้วนะครับ 8,000 บาทตามที่ศาลสั่ง นะครับที่เรียกค่าเสียหายคนละ 200,000 นะ ไม่รู้มีจ่ายไม่มีจ่ายไม่เป็นไรหรอกครับนะอย่างน้อยก็ ให้ศาลตัดสินมานะสำหรับหลานจักรีนะครับแล้วก็ ขณะนี้เนี่ยในคดีที่2เนี่ย นะ ของผมเนี่ยกับจักรีเนี่ยรู้สึกจะมีการคุ้มครองสิทธิ์ เดือนธันวามั้งถ้าจะไม่ผิดนะ ผมจำไม่ได้แล้วนะแต่ว่ามีการคุ้มครองสิทธิ์กันนะครับก็ฝากถึงหลานจักรีว่า ก็เตรียมตัวนะครับก็คงไม่มีการปราณีครับก็จัดเต็มนะก็เรียกค่าเสียหายจัดเต็มนะครับ ล้านบาทนะ ผมก็วาง 20,000 ไม่เป็นไร นะ ล้านละ 20,000 ก็เดี๋ยวผมวางเอง 20,000 ถ้าศาลให้วางแต่ผมใช้นะครับ 44/1 นะอันนี้ก็ต้องเรียนให้ทราบแล้วก็คดีที่2เนี่ย นะไปคดีที่3ของผมเนี่ย นะของน้องจักรีเนี่ยก็พนักงานสอบสวนสภ.พระประแดงเนี่ยออกหมายเรียกมาแล้วนะครับก็อย่าลืม มาตามหมายเรียกด้วยนะครับเป็นคดีที่3นะครับต่อจากคดีของสาวิตรีนะกับนายอนามัยนะครับในส่วนของทนายความ ในทนายความขณะนี้เป็นจำเลยผมทุกคนแล้วนะครับสำหรับทนายเนี่ยนะครับฝากถึงทนายที่อยู่อีสานนะครับออกหมายเรียกแล้วนะครับเป็นครั้งที่2นะครับซึ่ง คุณไม่มานะครับพนักงานสอบสวนจะออกหมายจับทันทีนะครับต้องบอกให้ทราบ ไม่ว่าคุณจะอ้างโควิดตอนนี้เขายกเลิกอ้างนะครับเพราะว่าวันที่1พฤศจิกาจะเปิดประเทศแล้วจะมาอ้างว่าเป็นโควิดอะไรเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับนะเขาให้ข้ามได้หมดนะครับทุกจังหวัดขึ้นเครื่องบินก็ขึ้นได้ครับถ้าฉีดวัคซีน2เข็มดังนั้นคุณจะอ้างอะไรแล้วแต่ถ้า นะครับหมายจับ เตรียมตัวนะครับถ้าไม่มาตามหมายเรียกครั้งที่2เนี่ย นะครับพนักงานสอบสวนออกหมายจับในฐานะที่คุณเป็นทนายความเนี่ยนะที่ไลฟ์สดอยู่ภาคอีสานนะครับก็เตรียมตัวรับหมายจับได้เลยแล้วถ้าได้หมายจับมาเนี่ย เราจะให้ทางนะครับกองบัญชาการนะครับตำรวจภูธรภาค4นะหรือภาค3เนี่ยที่คุณอยู่ในภูมิลำเนานะครับ นำหมายจับไปจับคุณแล้วเอามาส่งที่สภ.พระประแดงนะครับ ส่วนทนายเนี่ยนะครับที่นะเขาเรียก ทนายนกหงหวานเนี่ย ก็ออกหมายเรียกไปแล้วนะครับนะครับก็เห็นให้ทนายความมาติดต่อแล้วว่าจะมามอบตัวนะครับแล้วก็ทนายความอีกคนหนึ่งที่อยู่ภาคเหนือ ก็ออกหมายเรียกไปแล้วนะครับนะก็ นี่ก็เป็นจำเลยผมที่3นะ แล้วก็หมอนะครับ ก็ออกหมายเรียกไปแล้วครั้งที่2ถ้าไม่มาก็เตรียมตัวออกหมายจับอีกนะครับเนี่ยก็เป็น นะ แล้วก็ ไอหิวแสงเนี่ยคนที่4จะเป็นรายต่อไปพอดีรอนะครับคำเบิกความของ ทนายเดชาอยู่แล้วก็กำลังไปขอคัดนะครับหนังสือร้องเรียนผมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ว่า มีการกล่าวหาผมอะไรบ้างนะครับในเรื่องของการอ้างว่าผมลักสำนวนการสอบสวนนะครับไปจากพนักงานสอบสวนในคดีน้องชมพู่นะอันนี้ก็เตรียมตัวนะครับก็ต้องจัดให้ทุกทนายนะครับเป็นจำเลยผมบ้างนะ แล้วก็จะได้รู้ว่า เวลาคุณคุยโม้เนี่ยคุยเก่งเนาะอะไรเนี่ยไลฟ์สดเก่งมากเลยแต่ตอนที่มาเป็นจำเลยผมเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับว่า แก้ให้ได้แล้วกันนะครับ ทุกคดีที่ผมโดนกล่าวหาผมแก้ได้หมดทุกคดี แต่คดีที่คุณเป็นจำเลยผมเนี่ยนะคุณก็เตรียมตัวแก้ให้ได้แล้วกันทั้งทนายหิวแสงทั้งไอ้ที่ไลฟ์สดไอ้ทั้งที่นะครับ เอาภาพข่าวไปแต่งเติมเนี่ยนะครับทุกอย่างเนี่ยนะทาง สื่อนะครับก็ได้มาให้การต่อพนักงานสอบสวนไปแล้วนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยก็รับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ นะครับ อย่าลืมนะครับไม่มานะครับหมายสองออกก็ออกหมายจับหมดนะครับแล้วคุณอย่าร้องนะครับเพราะว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยในตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยเขาไม่กลัวอิทธิพลนะครับต้องบอกเลยเขาไม่กลัวคุณจะเป็นเน็ตไอดอลคุณจะเป็นทนายโซเชียลมีเดียคุณจะมีแบ็คเป็นนายพลอะไรเนี่ยครับเขาไม่สนนะครับขนาดที่ปรึกษารัฐมนตรีเขายังออกหมายจับเลยครับนะ